เช็คด่วน ใครเกิดวันอังคารบ้าง คุณคือคนประเภทที่ เถียงเก่งที่หนึ่ง เดินเงียบที่สุด ใจร้อนเบอร์ร้อย แต่ว่ารักเพื่อนมากๆค่ะ ถ้าใช่ บอกเลยว่า DNA ของคุณน่ะ มันไม่ธรรมดา มันคือ DNA ของเทพเจ้าสายบู๊ พระอังคาร เทพแห่งสงครามยังไงล่ะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนเกิดวันอังคารถึงโคตรเก่ง ที่มาของความดุดัน ความอดทน ไม่ยอมใครของชาวอังคารนั่นก็คือ เรื่องมันมีอยู่ว่า พระแม่ปาราวตีไปเล่นจ้าเอปิดตาพระศิวะ พระศิวะเขามีตาอยู่สามดวงใช่ไหมคะ ดันปิดโดนตาที่สามซะนี่ จักรวาลก็เลยมืดดับความโกลาหลบังเกิดขึ้น และตอนที่ความโกลาหลสุดๆนั้นเกิดขึ้น พลังอำนาจที่อัดแน่นที่องค์พระศิวะ มันก็ปะทุออกมาเป็นเหงื่อที่หน้าผากค่ะ ไม่ใช่แค่เหงื่อธรรมดา แต่มันคือเชื้อของความพิโรธที่ร้อนแรงที่สุดนั่นเอง เหงื่อหยดแรกตกลงไปในความมืด กลายเป็นอสูรชื่อว่าอันธกะ หยดที่สองตกลงบนพื้นดินและพระแม่ธรณีรับไว้ ซึ่งหยดนี้เองพระแม่ธรณีเลี้ยงดูจนเติบโต เป็นเทพนักรบผู้กล้าหาญนั่นก็คือพระอังคารของเรานั่นเองค่ะ เก็ตแล้วใช่ไหมคะ คนที่เกิดวันอังคารจึงใจร้อนโมโหง่าย ก็เพราะต้นกำเนิดของเรามาจากพลังแห่งความพิโรธของมหาเทพนั่นเอง มันคือพลังงานดิบที่ร้อนแรงสุดๆ แต่โชคดีที่เรามีพระแม่ธรณีคอยโอบอุ้มไว้ ทำให้พลังนั้นไม่ได้กลายเป็นพลังด้านมืดแบบอสูร แต่กลายเป็นพลังนักสู้แบบกล้าหาญแทน ความโกรธ ความใจร้อน ความไม่ยอมแพ้ใคร มันคือพลังที่อยู่ในตัวคุณ คุณเลือกได้นะคะ ว่าจะปล่อยให้มันระเบิดไป เหมือนอันธกะ ยักษ์ที่ทำลายทุกอย่าง หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นพลังงานลุยปกป้องคนที่เรารักอย่างพระอังคาร เพราะงั้นชาวอังคารจงจำไว้นะ คุณไม่ใช่คนหัวร้อน แต่คุณเป็นคนที่พลังงานสูง เหมือนรถซุปเปอร์คาร์ที่ต้องเรียนรู้วิธีขับให้ดี ใครที่เกิดวันอังคารและตรงเป๊ะ คอมเมนต์มาอวดกันหน่อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องของผักด้วยค่ะ